สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า Next Gen XLT นะครับผม คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ คันนี้นะครับราคาจำหน่ายนะครับ จะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คันนี้จะเป็นตัวเพิ่มออปชันนะครับ ถ้าเกียร์ออโต้นะครับจะเพิ่มออปชันสามหมื่น บาทนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเพิ่มออปชันจะอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ คันนี้นะครับผมได้ทำการตกแต่งนะครับ ก็ตอนนี้ชุดแต่งยังมีไม่มากนะครับ ก็ยังแต่งได้นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ อันนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับผมตัวหนังสือฟอนต์ฟอร์ดนะครับ F O R D นะครับ ก็จะทำเป็นสีขาวตัวรถนะครับ ตัดสีดำด้านนะครับ แล้วก็จะใส่ไฟ แอล อี ดี นะครับ หรือว่าไฟสิวนะครับ เป็นสีส้มนะครับ สามจุด สามารถเลือกได้นะครับ จะมีสีขาวกับสีส้มนะครับ นี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของครอบไฟหน้านะครับ อันนี้เราก็จะใส่ครอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับ จะมีคำว่า Ranger สีแดงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ XLT ตัวใหม่นะครับ ไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แล้วนะครับ แล้วก็จะมีไฟ Daytime นะครับผม มาให้เป็นรูปตัว C นะครับ นี่ ด้านหน้านะครับผมจะมีเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับ เป็นตัวติดตั้งเพิ่มนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ นี่ คันนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนแม็กนะครับผมใส่เป็นแม็กออฟโรดขอบ ยี่สิบ นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นออฟลบสิบแปดนะครับ คันนี้ไม่ได้ยกนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแม็กออฟโรดสไตล์อเมริกันนะครับ ลบเบาๆนะครับผมลบสิบแปดนะครับ มาพร้อมกับยาง เอ ที นะครับ ของนังกังนะครับ สองแปดห้าห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับ คันนี้ นี่ แล้วก็จะมากับซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ แบบเรียบจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ นี่ ในส่วนของตัวแก้มข้างนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดโครเมียมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ ตัวนี้สามารถระบายได้จริงนะครับผม นี่ ก็จะเป็นออกแบบใหม่นะครับ แตกต่างจากตัวก่อนหน้า ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของกุญแจนะครับ ผมก็จะเป็น keyless แล้วนะครับ เหมือนพวก Wildtrak Everest นะครับผม นี่ แล้วก็บันไดข้างนะครับ ออกแบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับ ก็กันลื่นดีนะครับผม ดูสวยงามนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ สามารถเติม บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ ได้นะครับ นี่นะครับ โช้คนะครับผมด้านหลังนะครับ นี่นะครับ จะย้ายออกมาอยู่นอกแหนบแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะช่วยให้เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ นุ่มกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ ถ้าตัวก่อนหน้านี้นะครับ จะอยู่ข้างในแชสซีนะครับผม นี่ แล้วก็ที่เพิ่มมานะครับ ผมจะเป็นที่เหยียบด้านหลังนะครับ ปีนขึ้นง่ายนะครับ สะดวกสบายนะครับผม นี่นะครับ ตัวขอบกระบะ liner นะครับ มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ สีดำด้านนะครับ แล้วก็จะมีรูยึด roll bar นะครับผมให้ฝั่งละสามจุดนะครับ เป็นหกจุดนะครับ แกะแล้วก็ยึดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเจาะนะครับ คือเขาเจาะมีรูมาให้อยู่แล้วนะครับนี่ ถัดมานะครับผมด้านท้ายนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายธรรมดานะครับผมเป็นหลอดธรรมดานะครับนี่นะครับ กันชนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็ มีพลาสติกดำด้านกันลื่นนะครับ ผมแล้วก็มีไฟส่องกรอบป้ายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ จากอยู่หัวเก๋งนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ฝากระบะท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเป็นสีดำด้านนะครับกันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับ ผมนี่นะครับนี่ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมีตลับเมตรนะครับ ผมไว้วัดนะครับ ความยาว เมตรสามสิบนะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็จะมีรูไว้เสียบ ใช้งานนะครับนู่นนี่นั่นได้หลายอย่างนะครับ นี่ เวลาปิดก็จะหนักหน่อยนะครับ อยากให้เบาก็ติดเหล็ก torsion bar นะครับ ตัวผ่อนแรงเพิ่มนะครับผม กล้องถอยหลังมีให้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ จะเป็นกล้องฝังโลโก้นะครับผมนี่นะครับ ภาพก็จะไปออกที่จอด้านในนะครับ ผมจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ ผมเป็นจอ multi-touch นะครับ เดี๋ยวมาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ผมตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกกระจกนะครับ ไม่ให้คนแถวหลังเปิดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพับกระจกนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมจะเป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับ เวลาจะปรับกระจกนะครับ กดซ้ายนะครับ ไฟก็จะขึ้นนะครับ กดขวาไฟก็จะขึ้นนะครับนี่ ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว control ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนะครับ กระจกนะครับ จะเป็นออโต้คู่หน้านะครับ ถ้าตัวก่อนหน้านี้จะเป็นออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ นี่นะครับ ในตัวปิดเปิดประตูนะครับ ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่
เอามือออกสิคะ
นี่ครับผม แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ล็อกประตูปลดล็อกประตูนะครับ นี่ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมจะเป็น push start มาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะครับ ถ้าเกียร์ออโต้นะครับ ต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทได้นะครับ แต่ถ้าเกียร์ธรรมดานะครับ เราต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ก่อนกดปุ่มสตาร์ทนะครับ นี่นะครับ ไฟนะครับผมก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ละ นี่ นี่นะครับ ปิดไฟนะครับ ไฟหรี่ ออโต้เปิดไฟนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับนะครับ เวลาเราบรรทุกของด้านหลังนะครับ หน้าเชิดนะครับ ไฟจะไปแยงตาคนอื่นนะครับ เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ผมนี่นะครับ จะมีศูนย์ถึงสี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวหรี่แสงหน้าจอนะครับ เวลาเราขับตอนคืนนะครับ แสงแยงตานะครับ ผมนี่นะครับ ก็สามารถปรับหรี่ได้นะครับนี่ พวงมาลัยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้สี่ระดับนะครับ ตัวก่อนหน้านี้จะปรับได้แค่สองนะครับ ขึ้นบนลงล่างนะครับ อันนี้ได้ลงล่างขึ้นบนนะครับ แล้วก็ดึงเข้าออกนะครับ นี่นะครับ ก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ นี่ แล้วก็ดันลงไปล็อกนะครับ อืม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับ หน้าจอนี่นะครับทัชสกรีนนี้ นี่ หัวเกียร์นะครับผมจะเป็น หัวเกียร์เหมือนตัวพวก Wildtrak ตัวก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นเหมือนเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น หก สปีดนะครับ บวกลบเกียร์ก็ตรงหัวเกียร์ตรงนี้ได้เลย ในส่วนของหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอ multi-touch นะครับผมขนาด สิบ นิ้วนะครับผมนี่นะครับก็เข้าเกียร์ถอยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ตรงนี้จะมีเตือนสถานะต่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่ แอร์ก็จะเป็นแอร์ปรับอิสระแยกซ้ายขวาได้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับผมตัวนี้นะครับก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับผมเอาไว้เสียบกล้องหน้านะครับ สะดวกสบายนะครับผม นี่ แล้วก็จะมี Wireless Charge ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัวนี้นี่นะครับ นี่ แล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับ มีให้นะครับผม แล้วก็จะมีที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ระบบการเลื่อนไถลนะครับ แล้วก็ ปิดเซ็นเซอร์นะครับผม นี่ ยังไม่จบนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะมีที่วางแก้วให้สองอันนะครับ แล้วก็ตรงที่เก็บของนะครับ จะมี ที่เสียบที่จุดบุหรี่ให้นะครับผมนี่นะครับนี่สะดวกสบายนะครับ แล้วก็เวลาเราปิดนะครับ ไม่ต้องกลัวทับนะครับ จะมีช่องให้เอาสายออกนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นที่เก็บโทรศัพท์ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมแล้วก็จะมีช่องเก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้ ที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ จะย้ายมาอยู่ตรงด้านซ้ายแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีที่ปรับลมแอร์นะครับ แล้วก็ที่จุดบุหรี่ให้เช่นกันนะครับ สะดวกสบายนะครับ ทั้งฝั่ง ด้านหน้าแล้วก็คนด้านนั่งด้านหลังนะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้า Next Gen เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto คันนี้นะครับผม หากลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ ส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับชุดแต่งตัว Next Gen นะครับยังมีไม่เยอะนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังแต่งได้แค่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ว่า อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะเอารุ่นไหนมารีวิวนะครับ แล้วว่าแล้วก็จะแต่งแบบไหนนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับ ผมสนใจนะครับผมติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สอง สอง ห้า สาม สอง นะครับ แล้วก็หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ